ว้าว แล้วคืออะไรอ่ะจะหนีบก็ไม่หนีบนะเอาตะเกียบมาแตะปลาแตะชิ้นนี้แล้วก็แตะชิ้นนี้
ไม่มือมันสั่น
อย่าบอกนะ
Oh my god
ฉันคิดอยู่แล้ว ฉันคิดอยู่แล้ว เหมือนตอนกระสือกินไส้เลยค่ะ เหมือนมาก โอ้ยอ๋อมีหน้าเขาห้ามดึงออกเพราะรากข้างในมันเหมือนมันพันเกี่ยวกันแล้วพอดึงขึ้นมาปั๊บเหมือนเขาขาดหายใจอ่ะแม่ อ่ะสมมติแม่ลองทำท่าเหมือนขาดหายใจซิดึงมาปุ๊บ อ่ะแล้วมันเอากลับลงไปไม่ได้แล้วไงใช่ไหม และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ชูชัยไฮโชว์ อันนี้เก๋
อร่อยมาก
Oh my god
I love it สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาร้านชินอิจินะฮะเรามาสไตล์อะไรคะวันนี้ มีทำไมมีสร้อยสังวานคะ
ก็สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เพราะชุดนี้ก็ออกแบบเองเนาะแล้วก็คนญี่ปุ่นเวลาเราไปแฟชั่น street เนี่ยก็จะแต่งอะไรที่แบบ adapt เองมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ชินเอ็น
ไม่ใช่นี่อยู่แถวไหนคะตอนนี้
แถวนี้แถวไหนจ้าบอกเซฉัน
ปากเกร็ดฮะ
ปากเกร็ดแต่ลูกไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าข้างในร้านเนี่ยแต่งสวยมากดูเป็นญี่ปุ่นสไตล์คลาสสิกสุดๆ
โอ้
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาทำเป็นธุรกิจครอบครัวด้วยนะเป็นคุณแม่ทำ
เหรอ
ใช่แล้วอาหารทุกเมนูนี้คุณแม่เขานี่แบบว่ารังสรรค์แล้วก็ใส่ใจทุกเมนู
อะไรที่เป็นครอบครัวคือทำด้วยใจรัก
ใช่ชินอิจิ
เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะลูกรู้ไหม
ชินอิจิย่อมาจากลูกชายของเขาทั้งสองคนเคนชินกับเคนจิ
อ๋อลูกชายชื่อชินกับชื่อจิเอามารวมกันเป็นชินอิจิ สวัสดีค่ะ เทปนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรโดดไปกินแบบว่าฝรั่งเศสสเปนจีนมาเยอะแล้ววันนี้เราจะวกกลับมาที่เอเชียอีกรอบหนึ่งนะคะ
เราไปถึงโอซาก้าตอนนี้
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ไทยนะคะ
หน้ามันทำไมถึงหนาวจังวันนี้
ที่เราอยู่โอซาก้า
หิมะตกแม่ไม่เห็นหรอ เนี่ยดูสิหิมะ เริ่มเมนูไหนก่อนดีฮะ
ค่ะ จะเป็นสปาเกตตี้กระเทียมค่ะ
อ๋อแบบสไตล์ญี่ปุ่นผสมอิตาเลียนเนาะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้าวโพดย่างเบรกแตกค่ะ
อันนี้คือข้าวโพด
ข้าวโพดย่างเบรกแตก
ใช่ค่ะใช่ค่ะใน
ชื่อนี้เลยเหรอฮะ อาเก๋มากโอเคตัวต่อไป
ค่ะ จะเป็นสลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดปูนิ่มอุ้ยน่ากินอ่ะ
แล้วก็ซอสญี่ปุ่น
ซอสญี่ปุ่นค่ะเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นราดลงเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องราดลงไปหมดเลยถูกไหม มาลองดูเนาะราดให้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าเคลียร์คลอ
ว้าวราดทั่วถึงมาก
มา อ่ะแล้วนี่ล่ะอันนี้สุกหรือยังเนาะ
สุกค่ะจะเป็นมันปูค่ะ
ฉันชอบมากเวลาฉันไปญี่ปุ่นนะสั่งทีนึง10 ตัว
อร่อยมากเลย
กินกับเพื่อนอ่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็กิน ก็เลยนะกินเบียร์โซยุของญี่ปุ่นแล้วก็อะไรเงี้ยกินไปแล้วมันเพลิน
เป็นไงคะเบรกแตกไหมคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
หอมมีกลิ่นกระเทียม
แล้วตัวต่อไปเป็นอะไรครับพี่จิมยัง
นี่เราอยากกินเบคอน
เบคอน
อืม อร่อยมากคือกินแล้วมันข้างในมันเหมือนมันกินผักเนาะ
อืม
เหมือนกินเนื้อทั้งอันเลยแล้วก็กระเด้งกระเด้งกระเด้งอ่ะแล้วจริงๆข้างในผักอะไรอ่ะ
อืม
เป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
อ๋อ แต่มันกินแล้วมันแบบอร่อยมาก
กลิ่นหอม มันหอมอ่ะ
อืม ชอบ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 อันนี้ถูกใจ ส่วนใหญ่นะคนไม่ชอบกินผักเพราะอะไรไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะน้ำสลัดบางทีมันไม่มีแล้วมันไม่อร่อย แต่ถ้าน้ำอร่อยนะโอ้โหกินหมดเลยอ่ะ
อ่า แล้วผักที่เรากินบนจานเนี่ยก็คือที่อยู่
ในสวน
ใน
ใน
ค่ะ
สวน
สวนเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหลัง
เขาปลูก
ปลูก
เลย
เองนะ
เองค่ะ
เป็นออร์แกนิกเลย
เพราะฉะนั้นมันไม่มีสารพิษอะไรใดทั้งสิ้นเพราะเขา
ใช่ค่ะ
natural หมดเลยกินแล้วเราสุขภาพดีสันคอหมูย่าง
อืมอืม
คอหมูย่าง
เป็นไงครับ
ลูกก็ต้องรอสิคะ
<laughs>
แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
อืม
อร่อยมาก
อืม อันนี้อร่อยเอ๊ะตัวนั้นอะไรครับผมฝั่งนู้นทางนู้นสุดเลย
ฝั่งนู้นจะเป็นเนื้อย่างพอนสึทรัฟเฟิลค่ะเป็นเนื้อ
วิทาเฟิล
เนี่ยก็ชอบเนื้อ
ใช่ค่ะ
ที่รักบอกนะสูตรปูเนี้ยมันต้องกินกับนี่อย่างนี้ มีความคลุกกับข้าวนิดนึงงี้ อืม
พี่พยายามไม่กินข้าวเพราะทำไมรู้ไหม
อื ม โคตรจะอร่อยก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ไม่ปกติพี่กินที่ญี่ปุ่นน่ะพี่ไม่กินกับข้าวนะกินแบบนี้เลย
ปีสด อ่า
กินแบบนี้เลยชอบชอบ
ก็ชอบใช่ไหมครับความเข้มข้นใช่ไหม
ใช่
สำหรับลูกก็ชอบกินกับข้าวมันแบบมันนัวดีเห็นไหมตามคอนเซปต์ร้านเพราะเขาบอกให้กินแล้วให้พูดว่านัว
อืม
นะโอ้ ระหว่างควัน ระหว่างควันกับช้อนโอ้โห
ตายแล้วชอบมากกินอีก
มาแล้วทุกคนเนื้อที่แปรชอบ
คือชอบกินอย่างเงี้ย
กินทรัฟเฟิลมาก่อนละอันดับแรก
ใช่ไหม
ใช่ปี
หอม
อืม
ไปฟินใช่ไหม
อร่อยมาก
โหมากของดูเสียงดังมากเลยตอนนี้แต่ว่ามันต้องมากจริง
<laughs> เป็นโทนโอเปร่าเลยปีอันนี้อร่อยมากจริง
ๆเดี๋ยวกินเลย
ซอสเขาจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนิดนึง
โอ้ได้กินเลยทัฟเฟิล
ใช่แต่ว่ากลิ่นทรัฟเฟิลจะแบบว่าฟุ้งเต็มจมูกเลย
ปรุงขึ้นมาเลย กลิ่นทัฟเฟิลสุดยอด
เนื้อเขาจะมีความ medium rare หน่อยๆอันนี้อะไรนะคะ
ชินิจิเบบี้มากิค่ะ
ข้างในทำด้วยอะไร
ข้างในจะเป็นไส้กุ้งแล้วก็ชีสค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
ว้าวคำเดียวหมดนะคะ
มันเป็นยังไงฮะ
กรุบกริบกรุบกริบอร่อยมาก
มาทำงานหน่อยดิ
ผักนิดนึงไหม
ทำงานทำงาน
ทำงานก่อนนะ
เธอต้องกินเนื้อกุ้งด้วยเสร็จเนี่ยอร่อยตรงเนื้อกุ้งนี่แหละ
แล้วเวลาปกติแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลูกกินไปเลย
ลูกค้ามาจะเมนูอะไรที่แบบสั่งเยอะมากเลยครับ
ไม่ลูกกินสิลูกกินลูกกิน
เอา
พี่ทำเอง
เขาสั่งเยอะมากจะเป็นเนื้อค่ะทอฟเฟิลค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ลูกค้าสั่งเยอะ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะ ฉันคิดอยู่แล้ว ฉันคิดอยู่แล้ว เหมือนตอนกระสือกินไส้เลยค่ะ <laughs> เหมือนมาก
เซริโลค่ะเป็นอะโวคาโดค่ะข้างในเป็นไส้กุ้งนะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองนี่เนาะอะโวคาโด
<laughs> อ่าตามสูตรเมนูเขาเลยอ่ะ แล้วตามไปทีหลังได้ไง
ถูกต้อง
อืม อืม
กินแบบเกอิชา
ว้าว
ขออนุญาตแนะนำค่ะอันนี้จะเป็นอูนิมาจากฮอกไกโดเลยนะคะ
นี่แหละ
เป็นยังไงคะ สดเลยใช่ไหมคะ
มีอูนิค่ะมีโบตันฮามาจิค่ะแซลมอนแซลมอนโทโร่มาไดฮอตาเตะอิคุระค่ะ
อ่า
นี่ของโปรดฉัน
ฮอตาเตะ
จะชอบกินหอยเชลล์มาก
ก็คือเซตนี้เลยทั้งเซต
ใช่ค่ะมี bluefin ด้วยนะคะอากามิ bluefin ค่ะแล้วก็ yellowfin ค่ะทั้งเซตเลย
อร่อยมาก
อืม
2 เซนน่ะความกว้างอ่ะ
ว้าว
ความหนา
อุ้ยดูสิเธอ เธอแล้วมันสดมาก
อร่อยมาก
อู้จะใส่ปากฉันได้ปะเนี่ยทำใหญ่ขนาดนั้นน่ะเธอ
คือแซลมอนแบบว่าหน้าตาสวยมาก แล้วคืออะไรอ่ะจะหนีบก็ไม่หนีบนะเอาตะเกียบมาแตะปลาแตะชิ้นนี้แล้วก็แตะชิ้นนี้
ไม่มือมันสั่น
อันนี้จะเป็นฮามาจิครับเป็นปลาคล้ายๆกับปลาทูน่าแต่จะเป็นขนาดเล็กกว่า
อ่ะแม่ต้อมเมื่อกี้ปลาชื่ออะไรนะ
อะตกสุโกโลอะตกสุโกโล
กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด
เออมันคำใหญ่มาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วดูคลิปนี้ให้จบ I love you
มาเข้าสู่ช่วงแซ่บคูณ3ช่วงแซ่บคูณ3
จานไหนเลิศคะปี
พี่ชอบนี่
อันดับ
เพราะไม่เคยเจออะไรแบบ
มันพรีเมียมมาก
มหัศจรรย์พรีเมียมมาก
มันอร่อยเหมือนไปกินอยู่ที่นั่นเลย
อร่อยแล้วชิ้นใหญ่แบบคุ้มอ่ะอันที่สองนะก็คืออันนี้ชอบมาก
อ๋อชอบเบคอนเหรอปี
ถูกต้องมันอร่อย
ชี ซอฟต์พาวเวอร์มากเลยนะชีอันเล็กแต่ว่ามัน
อร่อยแล้วก็อันที่สามก็ที่ปีชอบก็คือกระดองปู
คิดว่าหลุดโผ
ไม่หลุดไม่หลุด
แม่ต้อมแม่ต้อม
อร่อยแล้วที่นี่ทำอร่อยมาก
อะไรโลโลเนี่ยโลที่มีกุ้งอ่ะกุ้งอยู่ข้างในอ่ะอันนี้อร่อยมีครีมมีกุ้งอยู่นิดนึง แล้วแม่ชอบสลัดปูแม่ชอบกินสลัด
ชีเลือกอันใกล้ๆ
แล้วก็อันที่สามชอบเนื้อ
โอเค ของลูกนะอันดับหนึ่งแล้ว เนื้อทรัฟเฟิล แล้วเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ลูกค้ามาที่ร้านนี้สั่งเยอะที่สุดด้วยฉะนั้นใครที่ดูแล้วก็ต้องสั่งเมนูเป็นเมนูแรกก่อนอย่าเพิ่งไปสั่งอย่างอื่นสองตามมาเลยก็ต้องยกให้ชุดนี้พอเคี้ยวเข้าไปปั๊บหิมะตกบึ๊บ จริง ส่วนเมนูที่3นะฉันก็ชอบอันนี้ เธอมันซอฟต์พาวเวอร์มากชีชิ้นเล็กแต่ว่ามันมีความฉ่ำแล้วพอเคี้ยวโดนผักเข้าไปอ่ะเฮ้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนกินเนื้ออะไรข้างในอีกทีนึงที่ไม่ใช่ผัก
แต่ไม่ใช่ผักนะ
แต่มันคือผักนะ ใช่แต่ความฉ่ำเนี่ยดีและนี่ก็คือแซ่บคูณ3ของเราทั้ง3คนนะฮะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าผักเผือกที่เนี่ยเขาออร์แกนิกมากเธอกินเข้าไป
ปลูกเองอะไรเองอยู่ข้างหลังเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูสิ
ไม่เดี๋ยวแม่ต้อมจะไปเด็ดผักโชว์ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงของหวานค่ะ
ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงของหวานเนาะอันนี้น่าจะเป็นชาเขียวแล้วนี่ก็เป็นเค้ก
ส้มแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ก็แมคคาเดเมีย
ถูกต้องอันนี้เป็นชาเขียวถั่วแดงสอดไส้ถั่วแดง
เดี๋ยวเราลองชิมกัน
อันนี้ไม่ใช่เค้กจริงนะเป็นเค้กโมเดล ใช่แต่ปีกินได้ปีกินโมเดลได้เห็นไหม ว้าวมาก
อร่อย
ปีให้ปีก่อนคำแรกทำอะไรเราก็ต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนนะผู้ใหญ่จะได้รัก
ไม่ให้ก็รักอยู่แล้ว
<laughs> กินนั้นเป็นไร ฉันชอบ
แต่แล้วกินแล้วเป็นฮัก
ชาเขียวแล้วมันโตเขียวครับ
กินแล้วเป็นฮักเลย
อ๋อตัวเขียวเลย
ตัวเขียวเลย
ส่วนนั้นก็ตัวเขียวเหมือนกันนะแต่เป็นหนอน อ๋อ อร่อยไหมใดๆยังไงอ่ะเล่า
พูดใช้มีคนคอมเมนต์มาอะไรเปล่าอ่านสิ
มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะทุกคนที่นี่คือร้านชินอิจินะครับผมอยู่ที่ ปากเกร็ดนะฮะร้านเขาจะอยู่แบบว่าติดกับคลองน้ำเลยนะเธอ
ริมคลองประปาศรีสมานปากเกร็ด
ใช่
แล้วเวลาเปิดปิดวันอาทิตย์พฤหัส9โมงถึง4ทุ่ม
อ้าวเธอรู้ได้ไงล่ะ
ศุกร์เสาร์9โมงเช้าถึง3ทุ่ม
อุ้ยไปรู้ได้ไงอ่ะ
ก็อ่านเนี่ย
แต่ว่าใดๆคือร้านเขามีหลายโซนนะโซนด้านนอกโซน VIP อะไรมีหมด ทุกคนฝากด้วยนะครับร้านชินอิจิร้านนี้อร่อยมากแล้วไปบอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่เราเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้ว คือของสดทุกอย่างสดเทียบกับเหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลย
เอาอย่างนี้เลยว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ต้องมาเนอะ
ต้องมาลองเอง
เพราะฉะนั้นอยากลองลิ้มรสแบบเด่นๆต้องมาที่ชินอิจิ ปากเกร็ดกินแล้วจะเสด็จ แล้วเหมือนสู่พาราไดซ์ บันดาลใจให้ใจนั้นอิ่มฟู ว่าได้ลิ้มรสหรูๆกับที่นี่ แถวปากเกร็ดอาหารญี่ปุ่น แต่เราไม่ต้องไปถึง โอซาก้า โตเกียวมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ที่
ได้สิ่งที่เลิศล้ำชินจิกิ
ชินอิจิ ทุกคนความสนุกเรานะก็อิ่มหนำสำราญมากเวลากินอิ่มกินดีทีไรเราก็จะมีความสุขทุกรอบแต่ใดๆคือดูเพลินใช่ไหมฉันรู้นะเธอดูเพลินเธออย่าลืมกด subscribe ด่วนเลย
บอกเลยนะต้องกดกดกด 90% เนี่ยชอบดูแล้วไม่กดช่วยกดเลยนะคะเดี๋ยวนี้ กด subscribe กดติดตาม
อุ้ยแม่ต้อมดูสินี่เห็นไหมอันนี้คือผักจริงนะคะ
เหรอคะฉันนึกว่าของปลอมค่ะ
แล้วอันนี้เขาปลูกบนรางอะไรคะเนี่ย
เป็นราง PVC อะค่ะ
เห็นนะมันวิ่งด้านใต้ด้วยนะแล้วเขาก็จะวิ่งวนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะหมุนอยู่ตลอดเวลา
อันนี้คือสดแบบชนิดแบบเด็ดกินได้เลยไหมคะ
ได้เลย
จริงเหรอคะ
ค่ะได้เลย
ไหนขอลองหน่อยนะฮะ สดจริงแม่ต้อมชิมดู อันนี้คือจานสลัดที่เรากินนะอันนี้เรามากินตรงนี้เลยอันนี้คือปลูกกี่อย่างคะเนี่ย
มีตอนนี้มี4ชนิดค่ะตัวนี้จะเป็น green oak เขียวๆเนี่ยค่ะ
green oak จะเป็นตัวเขียวนี้
อันนี้จะเป็น red oak ค่ะ
red oak
ถ้า Finlay จะเป็นตัวนี้ค่ะ
Finlay จะเป็นที่ใบหยักๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นตัวนี้
อ๋ออันนั้นคือ Finlay
ใช่ค่ะ
เหมือนกันกับ Finale ป่ะคะน่ากินมาก Finale
ถ้าตัวใหญ่จะเป็นตัวนู้นนะคะ Finlay ตัวนู้นจะสวยกว่า
ไหนๆไปดูไหนพาไปดูหน่อยค่ะอันนี้ก็คือโคตรจะ Finale อยากรู้ว่าถ้าดึงขึ้นมามันเป็นยังไงคะ
มันจะมีรากค่ะแล้วก็ฟองน้ำจะอยู่ข้างล่างเขา
อันนี้คือเขาพร้อมขายยังคะ
พร้อมจะเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะตัวนี้จะเป็นรองเขา
อันนี้ต้องรออีกนานเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณอีกอาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋ออันนี้กี่ขวบแล้วคะ
ประมาณ40วัน
40วันเขาเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อายุเขาประมาณ45วัน
45วันแล้วเขาอยู่ได้กี่วันคะ
ประมาณ 45 ถึง 50 วัน
อุ้ยแม่เท่ากับผักเลยนะ
เหรอคะ
แม่อยู่ได้อีกแค่50 วันนะ
ตายแล้ว
เพราะหลังจากนี้เขาก็จะโตแล้วมันจะไม่สวยแล้ว มันจะไม่กรอบไม่สด
อ๋อไม่กรอบไม่สด
ใช่
คือถ้าได้ประมาณ 50 วัน 60 วันคือควรเอาไปทานได้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะกรอบ
ใช่ค่ะ
สดอร่อย
สดกว่าอร่อย
วิเธอดูเดี๋ยวฉันขออนุญาตดึงขึ้นมาให้ดูได้ไหมฮะ
ได้เด็ดทานได้เลยนะ
แล้วเราเอากลับลงไปได้ใช่ไหมฮะ
ถ้าปกติเขาจะไม่ค่อยเอาขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยลง เพราะว่ารากมันจะชะงักอะค่ะพี่
อ๋อโอเค
อ๋อเมื่อเราจะโตๆชะงักเลย
ใช่เวลามันเอาขึ้นมาแล้วมันเอาลงไปปุ๊บมันจะเกิดการแบบไม่โตไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ดึงก็ได้ เหมือนเขาแบบ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่ใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ต่อเนื่อง
แล้วนี่ต้องปิดหมดใช่ไหมให้แมลงเข้าใช่ไหม
ต้องเป็นอากาศถ่ายเทค่ะจะดี
แม่ ยังไงแมลงก็เข้าได้เขาแค่มุง
อ๋อมุงเพื่ออะไรอ่ะเพื่อแดด
กันแดด
อ๋
ได้บ้าง
อ๋อเขาไม่ชอบแดดเหรอคะ
อ
มันต้องมีสังเคราะห์ด้วยค่ะ แต่ไม่ให้มากเกินถ้ามากเกินมันก็จะเหี่ยว มันจะไม่ค่อยโตมันจะร้อนทำให้เกิดโรคเน่าได้
แล้วถามจริงปลูกทันขายไหมคะ
ทันค่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าลูกค้าเยอะมากนะที่เนี่ยเธอ
โอ้
แล้วส่งข้างนอกด้วยค่ะ
อ๋
ส่งที่ร้านด้วย
อ๋อทำส่งข้างนอกด้วย
อ
ใช่เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรนะผัก rocket ใช่ไหมที่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กินกับสลัดใช่ไหม
เอ้ยจริงเหรออันไหน
ใช่ค่ะ
rocket ปีเขา
เนี่ยค่ะ
โอ้ย rocket นะเธอ
เห็นปะเนี่ย ปีมีผัก rocket ด้วยนะเขารู้ป่ะคุณชูชัยชอบกินผัก
ตัวนี้จะเป็น rocket
rocket มากทุกคนฉันจะบอก
ตัวนี้จะ
อุ้ยนี่ rocket
ออกจะขมๆนิดนึงจะเฟื่อน
ปีเขาชอบมาก
ใช่ rocket เนี่ย
แกล้งดึงไป3ช่อได้ไหมครับคุณชัยชอบกินมากเลย
ๆได้ค่ะได้
ขอเอากลับบ้านได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้บอกว่าจะซื้อด้วยนะขอดึงตรงนี้ไป3ช่อได้ไหมคะ
ลองชิมได้ค่ะ มันจะออกเผ็ดๆซ่าๆคล้ายๆวาซาบิ
อ่ะ
นี่หลักของโปรดเลยชอบกินนี่แหละ
สดไหม
ใช่ใช่ค่ะ
กินนี่แหละ rocket
ใช่
มันจะไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่ค่ะ
จริงป่ะแม่
ตัวนี้ <laughs>
สดป่ะ
สดค่ะ
เออเลิศขอเอาไปฝากคุณชัยทั้ง3ช่อได้ไหมคะ
ได้
เราสามารถดึงออกได้เลยเหรอ
ถ้าเอาไปเลยก็ดึงได้เลยค่ะ
อ่ะแม่เลือกเร็วอีก2ช่อเอาสวยๆเอาสวยๆเอาใบใหญ่ๆ
ก็อยู่ตรงนู้นน่ะ
แม่ไม่วิธีดู rocket ที่อร่อยต้องเป็นใบยังไงฮะ
ก็ประมาณนี้ค่ะคืออายุเขาพรุ่งนี้ต้องเก็บแล้วใช่ค่ะ
ก็มา อันนี้กินได้แล้วใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ต้องเก็บส่ง
อ๋อเมื่อกี้เรากินไปแล้ววันนี้เนาะ
เออ
ลูกค้าค่ะ
เราไม่เลือกเลยอ่ะไม่มีความละเมียดละไมเลย
อ้าว
เนี่ยช่อสวยๆเนี่ยช่อนี้สวย
พอละ
ได้ค่ะดึงเลย
โอ้ยอ๋อมีหน้าเขาห้ามดึงออกเพราะรากข้างในมันเหมือนมันพันเกี่ยวกัน
ใช่ เพราะว่าเขาติดกันใช่
แล้วพอดึงขึ้นมาปั๊บเหมือนเขาขาดหายใจอ่ะแม่
ใช่
อ่ะสมมติแม่ลองทำท่าเหมือนขาดหายใจซิดึงมาปึ้ง อ่ะแล้วมันเอากลับลงไปไม่ได้แล้วไงใช่ไหม ได้แล้วทุกคนเราได้ผัก rocket เอาไปฝากคุณชูชัยแล้ว
อะไรไม่ถุงไม่มีถุงอะฮะ
ดึงของเขาไม่พอขอถุงเขาอีก
เอาไหมคะเดี๋ยวเดินไปเอาให้เดี๋ยวบอกเรื่องรถ
อ่ะได้ขอถุงก็ได้ค่ะ
เขาชอบกินเธอเอาไปเอาต้นหนึ่ง
พอแล้วโอ้โหเกรงใจแม่อ่ะ
ได้ <laughs>
ค่ะ
อุ้ย
ไม่ได้ดูแม่ดูฉันดูแต่ตรงนี้ครับแม่ต้อม
แม่ดูหมดแม่รู้หมด นี่เลี้ยงไปแล้วโอ้ยนี่เลี้ยงเก่งอะโถ
รอดมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ไปเร็วๆส่งเลยสกลางเลยค่ะกลางเลยกลาง
ตัวเองกันประตูไว้ดีๆนะ